ฉะนั้น การลงน้ำหนักที่ดีนะครับเริ่มต้นด้วยการยืนด้วยขาข้างเดียวให้มั่นคงให้ได้ก่อนนะครับ เหยียดขาซ้ายนะครับแล้วก็ค่อยๆงอเข่าขวานะครับอย่าให้เข่าขวาเนี่ยเข้ามาชิดกับขาซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็เหยียดขาตรงและดันตัวกลับนะครับ ระหว่างที่ทำนะครับต้องไม่มีการบาดเจ็บนะครับถ้ามีการเจ็บนะครับให้พักสักครู่นะครับและเอาน้ำแข็งมาประคบได้นะฮะทำซ้ำนะครับประมาณ ห้าถึงหก ครั้งสังเกตดีๆนะครับดูให้เข่าและนิ้วชี้เท้าตรงกันนะครับเข่าไม่หุบเข้ามาหานิ้วโป้งนะครับถ้าเข่าหุบเข้ามาหานิ้วโป้งแสดงว่าเราอาจจะทำผิดก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะครับเวลาออกกำลังกายค่อยๆทำอย่าใจร้อนอย่าหักโหมนะครับไม่ฉะนั้นถ้าออกกำลังกายอย่างหักโหมเนี่ยจะเป็นโทษได้นะครับและกลับมาพบกับผมและ betacal สุดพลัสในเคล็ดลับการออกกำลังกายดีๆสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกและข้อได้